ระบบฝาท้ายของ Terra นะครับในรุ่น วี แอล นะครับขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อของตัว Terra Minor Change มีวิธีการเปิดฝาท้ายทั้งหมด สี่ วิธีนะครับ มีวิธีไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่า วิธีเปิดฝาท้ายนะครับ ในกรณีที่รถไม่ล็อกอยู่นะครับ มันจะมีสวิตช์ เป็นสวิตช์ฟ้าอยู่นี้นะครับ สามารถกดและเปิดได้เลย ส่วนปุ่มปิดอยู่ทางด้านบนนี้นะครับ เวลาปิดเราก็กดปุ่มปิดได้เลย วิธีที่สองครับ มันจะมีเซ็นเซอร์รับสัญญาณอยู่ใต้กันชนตรงช่วงตรงกลางนะครับ เราสามารถแหย่เท้าเข้าไปใต้กันชนใน ซึ่งในกรณีที่เราจะปิดเราก็สามารถแหย่เท้าไปตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ ลองดู วิธีที่สามครับเราใช้รีโมทนะครับ โดยการกดปุ่ม unlock สามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งวิธีปิดเราก็ทำแบบเดียวกันได้เลย คือกดสามครั้งนะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ที่ด้านในรถนะครับ อยู่ด้านขวามือของพวงมาลัย อยู่ปุ่มตรงนี้นะครับ กดปิดนะครับ ก็กดที่ปุ่มได้เลยอีกครั้งหนึ่ง